อ่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเรื่องของมาตราตัวสะกดในภาษาไทยนะคะ ในคลิปที่แล้วเนี่ยคุณครูได้สอนเรื่องของมาตรากอกาไปแล้วนะคะ ก็คือมาตราที่มันไม่มีตัวสะกดนะคะ นักเรียนเข้าใจหรือยังก็ไม่รู้นะคะ แต่ครูคิดว่าคงเข้าใจแล้วแหละนะคะ มาตราแม่กอกามันง่ายที่สุดแล้ว คือคำที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างให้ดูแล้วด้วยนะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยคุณครูจะมาสอนเรื่องของมาตราตัวสะกดนะคะ อีกแปดมาตรานะคะ ที่มันใช้ตัวสะกดตัวเดียวกับ ที่ใช้ตัวสะกดหลายตัวนะคะ มาตราตัวสะกดตรงแม่ใช้ตัวสะกดตัวเดียวมีอยู่สี่มาตราก็คือมาตราที่ใช้งองูแม่มาตราแม่กงจะใช้งองูสะกด มาตราแม่กลมก็ใช้มอม้าสะกด มาตราแม่เกอก็ใช้ยอยักษ์แม่แม่เกยนะคะ แล้วก็แม่มิแม่เกลก็คือใช้วอแหวนสะกด ส่วนมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงแม่จะมีตัวสะกดอยู่หลายตัวด้วยกันนะคะ จะออกเสียงเหมือนตัวสะกดเลยนะคะ มีอยู่สี่มาตราเช่นกัน ก็คือมาตราแม่กลจะใช้นอหนู ยอผู้หญิงนอเนน รอเรือ ลอลิง แล้วก็ลอจุฬานะคะ ส่วนแม่กกจะใช้กอไก่ขอไข่คอควายคอละคังในการสะกดนะคะ แม่กบจะใช้บอใบไม้ ปอปลา พอสำเภา พอพาน ฟอฟัน แม่กดก็จะใช้เยอะหน่อยนะคะ ก็คือมีดอเด็ก จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชดา ตอประตัก ทอนันฐาน ทอนามณโฑ ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอสารา สอฤาษี และก็สอเสือนั่นเองนะคะ อ่านักเรียนดูชาร์ตตัวอย่างนะคะ ดูชาร์ตตัวอย่างยังคะ แม่กดยังคะ ใช้ตัวอะไรบ้าง ตามนี้เลยนะคะ แม่กด แม่กบ แม่กล แม่กงนะคะ แม่กง แม่กลม แม่เกย แม่เกลเนี่ย สีแม่เนี้ยใช้แค่ตรงตามแม่มันเลยยังคะ แม่กงก็งองู แม่กลมก็มอม้า แม่เกยก็ยอยักษ์ แม่เกลก็วอแหวน ส่วนแม่กก แม่กด แม่กบ แม่กลเนี่ยนักเรียนลงไปดูนะคะ มันมีหลายตัวเลยที่มันสะกดไม่ตรงแม่แต่มันออกเสียงออกเสียงสะกดแม่กก แม่กด แม่กบ แม่กลเหมือนกันหมดเลย นะคะ ดูตามตัวอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันเห็นยังคะ มีคำว่าอะไรบ้างที่อยู่ในมาตราต่างๆนะคะ เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้จากสไลด์นี้ เดี๋ยวคุณครูจะนักเรียนฟังเพลงเพื่อผ่อนคลายหน่อยเนาะ ผ่อนคลายแล้วก็จะได้จำไปได้ด้วยนะคะ จะได้จำได้ด้วย โอเคนะคะ ไปเลย
มาตราสะกดเก้าแม่แต่ช้าแต่เรียงตามมาตรา แม่ก็กากกกงกดก้นกบกลมเกยเกย แม่ก็กาตะละลาลาลาแม่กกตะละลอกตอกแตก แม่กงตะละมงแท่งมงแม่กดละกระโดดโดดโดดแม่กดละเดิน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 แม่กบอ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 บ แม่กลมตะละบุมบุมบุมแม่เกยละละบายบายบายแม่เกย ว้าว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  แม่ก็กากกกงกดก้นกบกลมเกยเกยมาตราสะกดเก้าแม่แต่ช้าแต่ตะละลาลาลา มาตราสะกดเก้าแม่แต่ช้าแต่เรียงตามมาตราแม่ก็กากกกงกดก้นกบกลมเกยเกย แม่ก็กาตะละลาลาลาแม่กกตะละลอกตอกแตกแม่กงตะละมงเท่งมงแม่กดละกระโดดโดดโดดแม่ก้นละเดิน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 แม่กบอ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 บแม่กลมตะละบุมบุมบุมแม่เกยละละบายบายบายแม่เกย ว้าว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  แม่ก็กากกกงกดก้นกบกลมเกยเกยมาตราสะกดเก้าแม่แต่ช้าแต่ตะละลาลาลา
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้มาเรียนภาษาไทยกันค่ะ คลิปนี้ขอนำเสนอเรื่อง มาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรา และไม่ตรงตามมาตราค่ะ มาตราตัวสะกดคืออะไร มาตราตัวสะกดก็คือ ตัวอักษร หรือพยัญชนะที่อยู่ท้ายพยางค์หรือคำ จะมีเสียงผสมเข้ากับสระ มีทั้งหมด แปด มาตราค่ะ โดยในแต่ละมาตรานั้น ก็จะแบ่งเป็นสองประเภทนะคะ แบบที่หนึ่งคือ มาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรา คือ ตัวสะกดที่ออกเสียงตรงตามพยัญชนะของตัวสะกดนั้นๆค่ะ แบบที่สองคือ มาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา ก็คือตัวสะกดที่มีพยัญชนะไม่ตรงตามมาตราตัวสะกด แต่ออกเสียงเหมือนมาตราตัวสะกดนั้นๆค่ะ โดยพิจารณาได้จากตัวสะกดนั้นอยู่ในมาตราตัวสะกดใด เช่นคำว่า วาน อ่านว่า วาน คำนี้ถือว่าอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กนนะคะ มาดูมาตราตัวสะกดทั้งแปดมาตราค่ะ มาตราตัวสะกดแม่กก ตัวสะกดที่ตรงตามมาตราคือกอไก่ ตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราคือ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง มาตราตัวสะกดแม่กง ตัวสะกดที่ตรงตามมาตราคือ งองู ตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราในแม่กงไม่มีนะคะ มีเพียงงองูตัวเดียวเท่านั้นค่ะ มาตราตัวสะกด แม่กด ตัวสะกดที่ตรงตามมาตราคือ ดอเด็ก มีตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราหลายตัวมากเลยค่ะ น้องๆจำให้ได้นะคะ นั่นก็คือ จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤาษี สอเสือ มาตราตัวสะกดแม่กล ตัวสะกดที่ตรงตามมาตราคือ นอหนู ตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราคือ ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และลอจุฬาค่ะ มาตราตัวสะกดแม่กก ตัวสะกดที่ตรงตามมาตราคือ บอใบไม้ ตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราคือ ปอปา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภาค่ะ มาตราตัวสะกด แม่กม ตัวสะกดที่ตรงตามมาตราคือ มอม้า ตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราไม่มีนะคะ แม่กมจะมีเพียงมอม้าตัวเดียวเท่านั้นที่เป็นตัวสะกดค่ะ มาตราตัวสะกดแม่เกย ตัวสะกดที่ตรงตามมาตราคือ ยอยักษ์ ตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา ไม่มีค่ะ มีเพียงยอยักษ์ตัวเดียว ที่เป็นตัวสะกดในมาตราแม่เกยค่ะ มาตราตัวสะกดแม่เกว ตัวสะกดที่ตรงตามมาตราคือ วอแหวนค่ะ ตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา ก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะคะ จะมีเพียงวอแหวนตัวเดียวค่ะ ที่เป็นตัวสะกดในมาตราแม่เกว และคำที่ไม่มีตัวสะกดอยู่ด้านท้าย เราเรียกมาตรานั้นว่า มาตราแม่กอกาค่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่า ขา ป่า ทะเล โมโห เสือ ส่วนพยัญชนะที่ไม่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดมีทั้งหมด เก้า ตัวนะคะ นั่นก็คือ ขอขวด คอคน ชอชิง ชอเชอ ผอผึ้ง ฝอฝา หอหีบ ออ่าง และฮอนกฮูกค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น น้องๆรอติดตามคลิปต่อไปได้เลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูเชาด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ